สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้ผีน้อยมอบโชคว่าซั่นพี่น้องคะงวดแรกที่ยายไพลงให้เบิ่งได้พี่น้องเพิ่นบอกว่า น่าจะเด่น0กับ5เนาะเพิ่นบอกว่า05 06 09 56 59และ69เนาะจ้า3ตัวแคปหน้าจอเลยนะคะ เพิ่นน่าจะเน้น56 59 69เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางให้ฟรีว่าซั่นพี่น้องค่ะสำหรับแนวทาง คนไทยหัวใจสิงห์เนาะค่ะเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่น1กับ3ว่าซั่นพี่น้องเอาแคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยเนาะ เพิ่นบอกว่าอย่าไปเจ้าอย่าไปเร็วหลายว่าซั่นร้อยเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอได้เลยนะคะคันเลขหลายขออนุญาตให้พี่น้องแคปหน้าจอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมังกรเกือบบ่ทันพี่น้องอย่าไปจะอัดก่อนละเด้เพิ่นบอกว่า529 526เนาะจ้า29 26 25และ95นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแพนแพนพารวยว่าสั้นเด่น4กับ3เพิ่นน่าจะเน้น43 41เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดวีแอด ชื่อหยังเนาะบัดวีรชนนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นบน7กับ5เด่นล่างเก้าว่าสั่นเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขออก73พี่น้องเลี้ยงกาแฟยายไผ่ได้บ่เนาะว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอด แจ็คเลือกเกลือนะคะ อันนี้เป็นแนวทางแอดปูมือนี้เด่น3กับ9น่าจะฟันเก้าชุดปดนี้093และ393เนาะจ้ะเนาะ2ตัว93แคนๆว่าสั้น ดังเม็ดซ้ายเนาะเด่น6 7 2ว่าสั่นพี่น้องจ้าเด่น6 7 2เอาแคปหน้าจอถ้า6มา60 69 60 61 79 70 71 29 20และ21เนาะค่ะพี่น้องถ้าแคปหน้าจอบ่ต้องรอยายไพ่อ่านจบเนาะค่ะยายไพ่เลื่อนมาแคปหน้าจอได้เลยนะคะอันนี้ แนวทางของบนดินแผ่นฟ้าเนาะเลขเด่นนะคะงวดที่แล้วเพิ่นเข่าเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า เด่น6กับ7นะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้แอตตาวาซันแอตตาบอกว่าตำลาวมื้อนี้936 926 996ข้างล่าง19กับ09เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะสูตรนี้ว่าสั้นแคปหน้าจอเลยเด่นบนล่างเน้น90เน้น91 92แล้วมื้อนี้93มาแห้งเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดบังยมแดงว่าสั้น6106ว่าสั่นพี่น้องจ้าเด่น6เนาะเน้น6 46 6106 106 146เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เด่น5ฟัน5 4ว่าซั่นพี่น้องคะแคปหน้าจอชุดเต็มเนี่ยเลยเนาะ แอดแจกเลยเกิดสุดเต็มนะคะ4373เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดกอยใจตำลาวเด่น2กับ9ว่าซั่นพี่น้องจ้าบนล่างเนาะ เพิ่นบอกว่าเน้นๆเลยข้างล่าง65 64 35 34ข้างบน72 92 97และ02นะคะอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นให้มาแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะอันนี้เป็นแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเนาะตำลาวมื้อนี้นะคะ เพิ่นบอกว่าเด่น98 8 98 89ตัวฟันตัวร่อง90นะจ๊ะ80 97 80 98นะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรดีค้นถามหาดีเนาะค่ะพี่น้องคะรวยล้นฟ้าเนาะเอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะมี3ตัวบนและ2ตัวชุดเต็มบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า แอลเดนหายไปโดนเนาะค่ะตำลาวมื้อนี้เด่น9กับ0เนาะถ้า9มาจะเป็น39 79 89ถ้า0มากก็จะเป็น30 70และ80เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดแนวทางสูตรนี้ว่าสั้นเพิ่นบอกว่า10บนว่าสั้นเนาะ6079เนาะจ้าเนาะหน่วยบนเนาะสั้นพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่า3478ว่าสั้นพี่น้องมีสิทธิ์เบิ่นได้เด้อว่าสั้นอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกด้านเด่น5และ7นะคะ4597ว่าสั้น4ตัวเพิ่นมี45 57แล้วก็97นะคะ3ตัว597 057และ045เนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางยายไพ่นะเพิ่นโอ้ยเป็นวิดีโอพี่น้องเอาอันนี้เนาะลืมลบวิดีโอออกนะคะมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นงวดที่เรียกว่าสั้นเพิ่นขอมาแน่เนาะเขาให้66มาเก่าๆเนาะงวดนี้เด่น7กับ2นะคะพี่น้อง3ตัว522ว่าสั้นพี่น้องตัด22 52นำเด้อนะคะยายไพ่42บ่ได้เน้นในสูตรเดียวได้42ตัวเดียวนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะเจาะ72 79 76นะคะชุดวินอยู่ที่7245เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าชุดนี้แคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องค่ะตะวันทอแสงเนาะแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของละพีพงษ์เนาะเน้น36 37ว่าสั้น836 837เด่น3เนาะค่ะพี่น้องพิจารณาได้นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องแคปหน้าจอได้เลยเด้อเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วว่าสั้นงวดนี้644 645 646 944 945 946เนาะต่อไปเลยจ้าเอ็ดก่อนนะคะเด่น เด่นนวดนี่เพิ่นให้มานะจ้าแคปหน้าจอได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ2ตัวระวัง92นำเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะพิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับบนแอดการ์ตูนเนาะจ้าดับ8บนว่าซั่นเนาะต่อไปเลยค่ะแอดจ็อกเกอร์นะคะมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้นะคะ เพิ่นเด่น5นะคะงวดที่แล้วเด่น9มา499เนาะงวดนี้เด่น5นะจ๊ะ เพิ่นบอกว่า54 55 56จับ3ตัวเนาะจ้ะมาบนล่างเอาจับเลยเนาะพี่น้องเนาะ54 55 56ประมาณนี้ละต่อไปเลยจ้า แนวทางของลุงนินลุงนินบอกว่าเด่นเก้าเนาะค่ะงวดนี้ตามลาวมาได้บนล่างอันนี้แอดบักฮัมหน่อยเนาะเด่น4 42ว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ3ชุดวินเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า426เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะ หนุ่มสุพรรณนะคะเด่น1กับ2เนาะจ้ะ15 16 17 25 26 27 9 27ว่าสั่น อาจารย์กรกาฬสินธุ์รูด2งวดติดมาเบิ่งว่างวดนี้จะติด จะเข้าบอลเนาะค่ะพี่น้องเนาะเด่น4ว่าสั่น46 47 48 49ว่าสั่นพี่น้องคะ มาเบิ่งอยากเห็นคนถือเลขว่าสั่นรูด4กับ7เนาะค่ะ79 72 75ว่าสั่นชุดวินอยู่ที่47925เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสุดใจเนาะฟันหา0กับหา1ตัวเดียวเด่น0ว่าสั่น สูตรทำได้0กับ1ว่าสั่นพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เลขเพื่อนบ้านว่าสั่นพี่น้องลองเบิ่งชุดเต็มแคปหน้าจองวดที่แล้วเข้าตัว24ว่าสั่นพี่น้องคะงวดนี้ตามต่อเลยนะคะเนาะชุดเต็มแคปหน้าจอเบานะคะสูตรหลุดง่ายว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ มาเบิ่งค่ะสูตรนี้คนถามหาหลายนะคะสำหรับแนวทางของ อาจารย์เสน่ห์นะคะเด่นหนึ่งได้พี่น้องงวดนี้เนาะ0428531เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเน้น78 79เนาะค่ะเนาะแล้วก็89เนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสั่นจ้ะเพิ่นว่าเนาะเด่น6กับ3เน้น61 64 31และ34เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้แอดหนูน้ำทิพย์ว่าสั่นพี่น้องคะหนูน้ำทิพย์บอกว่า10ล่างว่าสั่น37 378ว่าสั่นเนาะงวดที่แล้วเข้า4เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดซินโคราชเนาะค่ะ4015เน้นเน้น05กับ15นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดกอยใจว่าสั่นสูตรนี้เขาดีเลยเอามาสูตรนี้มาฝากเนาะงวดนี้22 23ว่าสั่นเนาะค่ะ3ตัวงวดที่แล้วหลุดงวดนี้มาตามต่อค่ะพี่น้องค่ะ676 674 876 874เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าบนดินแผ่นฟ้าว่าสั่นเด่น ล่าง7กับ9เนาะจ้าชุดวินแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้าเนาะพี่น้องเนาะขอให้เฮงๆรวยๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า3ตัวโต๊ดว่าสั้นแคปหน้าจอเลยนะคะ2ตัวเพิ่นมี2หา3หาและ4หาอันนี้คือแนวทางของบนดินแผ่นฟ้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่าง357เนาะค่ะพี่น้องชุดเต็มแคปหน้าจอได้เลยเนาะ ต่อไปเลยค่ะ บนดินแผ่นฟ้าคือกันนะคะ พี่น้องคะเด่น6กับ8ว่าซั่นเพิ่นมีหลายสูตรพี่น้องมักแคปหน้าจอเลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของ ไอเล็กสมศักดิ์นะคะเพิ่นบอกว่าเด่น7เน้น72 62เนาะจ้า372 762นะคะไอเล็กสมศักดิ์พี่น้องผู้ใดมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดการ์ตูนเพิ่นบอกว่าเดินดีตำลาวว่าซั่นงวดที่แล้ว2กับ3มา2เนาะงวดนี้3กับ4ตัวใดสิมาว่าซั่นเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นแนวทางของสูตรใหม่บ่าวไทยย่อเนาะค่ะเลขเด่นเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เด่น68 79ว่าซั่นพี่น้องพิจารณาได้นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้โตเดียวว่าซั่นพี่น้องคะเด่น4เนาะค่ะพี่น้องเนาะ4อีหยังดีเนาะว่าซั่น สูตรนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า พรโชคดีเนาะงวดที่แล้วเด่น2งวดนี้เด่น7เอาเด่นคือกันกับยายไพ่เด้พี่น้อง สูตรนี้แนวทางของ ละอ่อนเหนือนะคะ02 03 04 92 93และ94มักตัวใดกระจวด6ชุด บาสันพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ แอดไต้ฟ้างวดที่แล้วเข่า24เนาะงวดนี้เด่น9 91 93 96และ98นะคะสำหรับผู้ใดมักแนวทางของบนดินแอดไต้ฟ้านะคะต่อไปเลยจ้าปิดท้ายด้วยแนวทางไอตูนเนาะพี่น้องเนาะไอตูนบอกว่ามื้อนี้เด่น0ไผมักแนวทางไอตูนแคปหน้าจอนะคะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า